สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจก้าฮะ ตอนนี้โจก้าอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร ท่อเหรอ มาเก็บเลเวลฮะ ตอนนี้โจก้าอยู่ในท่อนะ dungeon ท่อ ไอ้ตีเจ้าเห็ดอยู่ โอ้ยโคตรร้ายน่ะ เห็ดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นสองกันฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ชั้นสองฮะ ขออนุญาตเปิดแมปให้มันแบบกว้างๆนิดนึง จะได้รู้ว่าจะเดินไปทางไหนฮะ ไอตีแมงสาบเลยฮะ โอ้ยแมงสาบสี่ตัวเหรอ ว้ายตาย เกือบตายฮะทุกคน ตัวหนึ่ง โอเค เก็บของ เก็บของ ไปฮะ
มาสวัสดีครับ ฝากติดตามช่องโจก้าด้วยนะฮะ กับ Ragnarok Classic ฮะ ไม่ได้เล่นมาเป็น โอ้ยนานฮะ สมัยก่อนแบบ อืมเขาเรียกอะไร ตอนเน็ตแบบ ดี เอส แอล อ่ะ <laughs> ที่มันมีเสียงแบบแต๊ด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 อ่ะ อืม อะไรประมาณนั้นฮะ ไปลุยฮะ นี่มันก็ได้อารมณ์แบบ เด็กยุคเก้าสิบนะฮะ <laughs> ไปลุยฮะ เดี๋ยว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 ขอเลือกก่อน เลือกตีหน่อยฮะ เก็บเลเวลไปฮะ ตอนนี้เลเวลยี่สิบเอ็ดฮะ เดี๋ยวดึงเห็ดมาก่อน มานี่ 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 เดี๋ยวแบบตัวอื่นมันจะแบบยุ่งกับเห็ดไง เพราะตัวเห็ดมันแรงนะ อืม ตีเราทีแบบ เยอะอะ เออ ตีไป ตีไปฮะทุกคน ดูหลอดเลือดอย่างเดียวฮะ โอ้โห เกือบตายฮะ โอ้ ของ drop ด้วย มา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจก้านะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามฮะ เฮ้ย ไอ้เจ้าแมวน้อย แต่ตีแรงอยู่นะเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่แมวน้อยฮะ มันหนูฮะ <laughs> ผมพูดไปเรื่อยนะ ไปไปไป เอ้ย แมงสาบมา แมงสาบมา เผื่อจะ drop การ์ดแมงสาบ ไม่ได้ ไป ตีเห็ดแล้วกัน ตี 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 ตีฮะ ตีฮะ ปั๊มเลือดฮะ โอเค สวย ไปไป ค่อยๆเดินไป เราจะเดินไปชั้นสองฮะ เอ้ย ค้างคาว ค้างคาว ค้างคาวปีศาจร้าย จัดการมัน จัดการมัน ไอ้แมงสาบ ตีเรานะ เราต้องคอยดูเลือดให้ดีๆฮะ โอเค สวยฮะ เออ ต้องออกขวาฮะ ตามแมปนะ หนู จัดการหนูมัน อึ๊บ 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 ฟัน ฟัน โว้ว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  ไอ้เจ้าหนู หนู แฮมสเตอร์ เห็ด อึ๊บ มาดูเลือดดีๆนะ ดูเลือดดีๆฮะ แดงปุ๊บเอาเลยนะ โว้ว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 ปั๊มเลือดก่อนฮะ ตีหนูต่อ มิส <laughs> ไป ลุย สวยฮะทุกคน อ่านี่ไอ้แมงสาบ แมงสาบหนีฮะ ตีหนูก็ได้ หนูแฮมสเตอร์ฮะ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> โอเค เก็บละ ที่หนอน หนอนน้อย เฮ้ย ตีค้างคาวดีกว่า มานี่ ไอ้เจ้าค้างคาว ค้างคาวปีศาจ ตายซะเถอะ ฮ่า ขอปั๊มเลือดก่อนฮะ ไอ้หนูขาว หนูขาวต้องเจอข้า โอเค level up ฮะ ตอนนี้ level up แล้วก็ up skill นิดนึงฮะ อืม เอา up เอ จี ไอ แล้วกันฮะ หมดเลย จะได้ตีไวขึ้นฮะ โอเคฮะ เอาไอ้เจ้าแมงสาบน้อย โดนซะเถอะ โอเค สวย แมงสาบ มาข้ามสะพานมา เจอหนูฮะ เจอหนู หนูแฮมสเตอร์ เปี้ยง โอ้ย เปี้ยง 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 ไม่โดนฮะ โอ้ย เก็บของ เก็บของไปขาย เก็บของไปขาย หนอนน้อย หนอนน้อย ปึ๊บ ฆ่ามัน ไอ้เจ้าแมงสาบตัวร้าย เก็บของ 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 ฟันหมดทุกอย่างฮะ ที่ขวางหน้า ฮ่า
มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจก้านะฮะ โจก้าก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะ ไปไป พอจะเดินถึงแบบชั้นสองนี่ก็พอได้เหมือนกันนะ นานอยู่ เพราะเราตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยๆฮะ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เฮ้ยค้างคาวมาค้างคาวมา ดึงมานี่ มานี่ ไอ้เจ้าค้างคาวแกโดนฆ่า แกโดนฆ่าแน่ ฮ่า ทิ้งเขี้ยวไว้ให้ฮะ เออ ไอ้หนู หนูขาว จัดการมัน โอเค โอ้ย เกือบตายนะฮะเมื่อกี้ แดงมาเลย โอ้ย เห็ดฮะ เห็ด นี่ฮะ จุก เขาเรียกว่าจุก เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอย่าให้มันลุมเราฮะ ต้องอย่าให้มันลุมเราฮะ เอออยากได้การ์ดแมงสาบจัง drop ให้หน่อยสิ เห็ดละ จัดการเจ้าเห็ด เห็ดน้อยโดนฆ่าฟันซะละ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โอ้โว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 ้ ปั๊มเลือดก่อนฮะ อยู่ในนี้ต้องปั๊มเลือดเยอะๆฮะ ลุย อือ อือ
จัดการมันจัดการมันไอเฮดสปอร์ ฮ่า อึ๊บ เฮ้ เฮ้คิว ฮะเดินต่อไป ฟันหนอนน้อยก่อนหนอนน้อยมานี่ครับ ทีเดียวตายอ่ะ มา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 นี่มานี่มานี่ ไอ้เจ้าเฮ็ดเหรอ เอาไปดีกว่าข้าไม่ฆ่าเจ้าละข้าสงสารน่ะ ไอ้เจ้าหนูตัวเนี้ยโดนแน่ โอ้ยโดนตบเฮ้ยจะตายฮะเกือบตายเมื่อสักครู่ฮะ เจอไอ้เจ้า หนูเนี่ยแหละ ตัวก่อกวนเลยหนูเนี่ย แมงสาบมานี่ แมงสาบมานี่ ค้างคาวมา ฆ่าค้างคาว ไอ้ค้างคาวผีฮ่า เราโดนฆ่าแล้วล่ะไอ้แมงสาบไป ลุย เดิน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 เร็ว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 แหลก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  มีอาการหน่วงนิดนึงฮะ ไปลงท่อชั้นสองแล้วกัน หนู อันนี้เป็นช่วงเก็บเลเวลฮะก็เก็บกันไป ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก <laughs> แค่ตี monster น่ะ เฮ้ยเสื้อ drop เอาไปขาย อะไรขวางหน้าเราฟันหมดฟันหมด ทุกอย่างโอ้ยมันลุมฮะมันลุมจะตายนะ
แมงสาบนี่ชอบลุมนะระวังนะฮะ เห็นปะมันลุมมันลุมมันลุม ไอ้โถ่เอ้ยเจ้าแมงสาบตัวน้อยเจ้าจะมาสู้กับข้าได้ยังไง แกตามข้ามาสิข้าจะลงท่อแล้ว ข้าลงท่อแล้วไม่ทันข้าหรอก <laughs> เอาละท่อนี้แหละ ของจริงฮะท่อนี้ต้องระวังฮะแมงสาบมันอันตรายฮะ แมงสาบเยอะ ตีหมด ตีทุกอย่าง ที่ขวางหน้าตี ตี ตีตี โอเค ชอบอัพฮะ ตีเลยฮะคนตี โอ้โหจะตายจะตายนะ โอ้ยเกือบฮะท่อนี้อันตรายฮะคนมันเยอะฮะไม่ใช่คนมันเยอะดิ monster ฮะมันเยอะแล้วมันแบบชอบรุม มันรุมแล้วเราจะลำบากนะ เราต้องอย่าให้มันรุมเราฮะ โอเค up แหละ level ก็ up ฮะ level up เราก็ต้อง up อืม เต็งแล้วกัน ตีแรงนิดนึงฮะ มาทุกคนรอแมงสาบมา ดู หนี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 ทุกคนหนีหนีหนีดึงมาสองตัวพอให้มันรุมเยอะ เราเสียเปรียบ เพราะมันตีหนักไง โอ้โหเต็มเลยฮะทุกคนมานี่มานี่ตามมาดิ นี่ก็ตามมาดิมานี่ ตีทิ้ง เออมาแล้วมันลุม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 หนีมาหนีมา โอเคได้สองตัว ลุย ลุย ลุยเออเออโอเคสวย หมานี่ หมานี่ไอ้เจ้า แมงสาบ เฮ้ยจะตายจะตายตีตีตี ตีก่อน สองตัวลุมสามแล้ว ลุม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 ไม่ใช่ลุม มันลุมเราไม่ใช่เราลุมมัน โอ้โหไอ้เจ้าสปอ โหดเกิน นี่เจ้าตัวอะไรนี่ แมงกะพรุนหรือแมงกะพรุนท่อน้ำใช่ไหม <laughs> ฮ่าแมงกะพรุนท่อน้ำหรือจะสู้ข้าโจก้านะข้าเป็นนักดาบชื่อว่าโจก้านะ นั่นแน่ไอ้เจ้าโอ้ยเอ้ยข้างข้าวข้างข้าวข้างข้าวดูดเลือด ฆ่ามัน เอาแล้วมันลุมละทีนี้ลุมแล้วต้องปั๊มเลือดดีๆนะ ปั๊มเลือดดีๆฮะ มันลุมแล้วต้องปั๊มเลือด เดี๋ยววันนี้จะเลเวลสามสิบหรือเปล่า มามาลุ้นกันนะฮะ โว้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  โอ้โหเจ้าสปอร์เกินไปไหม มันตีหนักอยู่นะ โอเคฮะ เดี๋ยวโจก้าก็จะขอ ไปฟาร์มสักครู่ฮะ ก็อารมณ์ก็ประมาณนี้นะ กับ Ragnarok Classic ฮะ เจอกันฮะ สวัสดีครับ